5 เหตุผลทำไมต้องเทรด E-Micro Crude Oil 1. เริ่มต้นด้วยเงินลงทุนที่ต่ำ สัญญา E-Micro Crude Oil 100 บาร์เรล ที่สามารถเริ่มต้นลงทุนในตลาดน้ำมันด้วยเงินเพียง 5-10% ของมูลค่าเต็ม 2. ราคาผันผวน
เหมาะกับการซื้อขายเพื่อเก็งกำไร เพราะมีราคาที่ผันผวนจากปัจจัยอย่างสภาพอากาศ และการเมืองที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง
3. เลือกลงทุน
โดยตรงไม่ต้องผ่านกองทุน ETF MTS Capital เปิดโอกาสให้นักลงทุนเข้าถึงการซื้อขายได้โดยตรง
ในตลาดน้ำมันระดับโลก
ไม่ต้องผ่านกองทุน ETF
4. ลดต้นทุนค่าธรรมเนียมจากการซื้อขายผ่านกองทุน ด้วยการลงทุนผ่านตลาดอนุพันธ์ จะมีอัตราค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า เมื่อเทียบกับค่าธรรมเนียมที่ซื้อขายผ่านกองทุน ช่วยลดต้นทุนให้กับนักลงทุนอีกทางหนึ่ง 5. เทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมง
สามารถซื้อขายได้ 24 ชั่วโมงในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ซึ่งช่วยให้นักลงทุนจากทั่วโลกเข้ามาร่วมในตลาดได้ ช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ตลาดและเกิดราคาซื้อขายที่โปร่งใส
สรุปข้อดีทำไมต้องเทรด E-Micro Crude Oil 1. เริ่มลงทุนเพียงแค่ 300 USD 2. ราคาผันผวนเหมาะแก่การเก็งกำไร 3. เลือกลงทุนและควบคุมการซื้อขายได้ด้วยตนเอง 4. ลดต้นทุนเพราะไม่ได้ซื้อขายผ่านกองทุน 5. เทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ นักลงทุนจากทั่วโลกมีส่วนร่วมทำให้ตลาดเกิดสภาพคล่อง
MTS Capital
โบรกเกอร์ไทยที่ติด 1,000 บริษัทแรกในสิงคโปร์ ถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดอันดับต้นๆถึง 3 ปีซ้อน เป็นโบรกเกอร์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านสภาพคล่องและตลาดมากกว่า 12 ปี อีกทั้งยังเป็นสุดยอดแบรนด์ขวัญใจคนไทย 2 ปีซ้อน ด้วยรางวัลซูเปอร์แบรนด์ปี 2021 ถึง 2022 อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลต. MTS Capital ปฏิบัติตามกฎหมายและกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อความถูกต้องและความโปร่งใสแก่นักลงทุน พร้อมด้วยนวัตกรรมการลงทุนที่ใหม่และทันสมัย การันตีด้วยรางวัล Most Innovative Derivative House 2 ปีติดต่อกัน จาก International Finance นิตยสารทางธุรกิจและรางวัลการเงินชั้นนำจากลอนดอน ที่ดำเนินการคัดเลือกองค์กรจากทั่วโลก MTS Capital เชื่อมการเทรดสู่ตลาดโลก การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน